เห็นไหม เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
ไหน
ขึ้นมาได้กำ ครับสวัสดีครับพ่อน้องครับสวัสดีเสาร์วันที่1พฤศจิกาครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตคือเก่าครับพี่น้องมาพร้อมไอ้ดินครับ
สวัสดีครับบ้านดีเฮาดีที่สารครับสวัสดีพี่แม่ FC ทุกหม่องบอนครับ
ครับ มื้อนี้ได้โคได้เสียมครับพี่น้องมาลงห้วยครับหาเบิ่งกับปูกับไอ้ดิน
ครับผม
ครับ จักสิเป็นจังไดดอกบนคนมาขุดก่อนล่ะบ่ <laughs> ครับเดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำบาวกับไอ้ดินครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้สิได้กระปูไม่ออมไม่ปนบ่ครับตามไปลุ้นกันครับครับบ่าวโตกับไอ้ดินครับพี่น้อง
ครับผม
กำลังลงห้วยลงหนองครับพี่น้องปลายฝนต้นหนาวครับ ฝนก็เริ่มสิเศร้าแล้วลมก็เอื่อยๆมาแล้วครับพี่น้อง ครับ ห้วยมองเก้าครับมองเคยมาหาหน่อไม้ครับพี่น้อง ครับเมื่อนั้นก็มาโจกเอาอยู่ห้วยนี่แหละครับปูหูยครับมีตัวใหญ่มัน
แล้วหิวมีหวยเหรอ
มีบ่ล่ะครับ มีก็ไม่มีขวยหมดเขาเจ้ามาเกี่ยวเข่าบ่ <laughs> ครับไป ครับ นี่ครับ น้ำหน่อยๆแน่ครับ ครับก็น้ำหน่อยแน่นะครับปูมันก็ลงขวยดีครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเบา เบาตัวสีมันบ่ หูหนึ่งแต่ว่าคือมีน้ำ นี่กับปูไป ว่ามันหูตัวบ่ โอ้ยว่าตัวปูตัวใหญ่เลย อู้ตัวใหญ่เขาดิไอ้ดิน ป๊าดพี่น้อง ครับละ โอ้ตายตาย ครับละ โอ้ยป๊าดตัวแม่บอกใหญ่เอ้ย เอ้ยอากาศข่อย ครับ ไปครับไป เดินต่อไปครับพี่น้อง
โอ้โหเบ็ด
กูว่าใส่ใหม่ นี่ดินหูหนึ่ง ป๊าดพี่น้อง โอ้ยครับละ ก็ขวยใหญ่ขวย
พี่น้องซื้อนะครับ
สองขวยไอ้ดิน
ได้เนี่ย
สองขวยบอก
นี่
ครับสองขวยเลยครับอยู่ ต้องการสิขุดได้บ่
นี่หอยโข่ง
โอ้ยเสียมกันเดี๋ยวเสียมด่านยาวมากพี่น้อง ครับเวลาเสียมมาเอาไอ้มา โอ้ยมาเลย มีบ่ล่ะ ก็คือเป็นตามีอย่าบอกอย่าบอก เอาคือบ่มี
คือบ่มีปู
โอ้ย แม่นบ่ดิ
ตัวดาว
ว้ายครับบ่มีพี่น้อง
โอ้เมียยางเหลือ
โอ้ยว่า ได้ไว้ดิ
โอ้ มีดีปีครับครับครับ
ครับเสือหูขันลับ
กู้กู้
ครับพี่น้อง เว้ย
งามบ่ ตัวแดงตัวนี้ครับ
ครับได้ครับตัวหนึ่ง เบิ่งน้ำหนักมันจอบเบิ่งคำค่าพ่อ เบิ่งน้ำหนักมันค่าพ่อ บ่มีเลย เอาไปกันครับ
มันก็ลงไปเรื่อยๆเลย
อุ้ยเสียมกันเป็นเสียมดันเนี่ยมา กันนะ
ไปแล้วพี่น้องครับ
เฮ้ยตัวใหญ่กว่า
ธรรมดา ตัวนี้
โอ้ ก็ดีติปีอยู่ แล้วคันบาวตูเนี่ยสิได้บ่ ว่าหูลืมเลยนะ ว่า เอาเป็นที่พอกบซะบ่
ลืมเปิดกล้อง นั่น ขุดไปขุดมาก็ลืมเปิดกล้องพี่น้อง
ได้อยู่ครับแต่ว่าขึ้นมาบนไหน อู้ยว่ากามใหญ่แท้ให้หนีบให้เพิ่นหนีบจักบาทบ่ ขึ้นมา ขึ้นมาเออ พี่น้องโอ้ยโอ้ย
ใส่
ขึ้นมาได้กาม ออก ไอ้นี่โอ้ยออกเลย
ใส่ โอ้ย
โอ้ยมันอันตรายเนี่ย
โอ้ย โอ้ยพี่น้อง ไอ้เจ็บ
เจ็บอีกโอ้ย โอ้ย โอ้ย
หนีแม่งจนขาขาด
โอ้ย
พี่น้อง
โอ้ย
หนีแม่งจนขาขาดข้ามือบาวบาวตัว
มันบ่ไหวได้หากันดิ
เฮ้ย
คุณละ พี่น้องละ ตัวแม่เด้อครับนี่ พุ่น ไอ้นี่โอ้ย
โดนหนีบ่
ใครเนี่ยห่วยหน่อยๆครับพี่น้องน้ำบ่ไหลเกียกับปูมันก็ มักต้องควยดีครับ ไปครับไปย่างไปต่อครับพี่น้อง
กำลังกวดหูครับ
หน่อยดิหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เมื่อว่าสิได้ขุดยากนะ ลงไปแม่ให้ได้ขุดได้จักหน่อย
ดักเอาเด้อว่าเทียมันล่วงหลุดลงไป นี่
<laughs> อยู่น่ะไอ้ดิน
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
โอ้ย
มันกำลังขวดครับ
มันมีอีกกี่บ่อยู่ในหัน โอ้ย
ว่า
มาง่ายบ่มีอีกบ่จัก10ตัวดิ นี่ก็เปิดเด้อมีไว้ดินนำมัน
มันเหลืออยู่แถวนี้
บ่มีบ่น้ำหนัก ครับ เหี้ยเงามึงนำครับพี่น้อง มีบ่
ไม่เห็น ตัวห้อยมันเปิดอยู่
ครับ ยังเงาบนน้ำหนักนะครับพี่น้องขาพอ โอ้ยปูนี่มันบอก
ปูนิ่มเบ
วันไปิ
ดตัวนี้มันใหญ่เถอะพี่น้องครับ
ไป
ฮี
อ๋ออยู่ใส่ละหึ
ส่งคน แต่ลงไปแน่เลย
โอ้แต่เอาไม่แย่ แย่เล่นของตุ้งขึ้นละลงห้องว่าปีนเลอะ เอ้า มาถึงมัน นี่ก่อนละ
ตัวนี้ที่เป็นจีนครับไปอยู่
โอ้ย
จีนกับปูน
โอ้ยแม่นอยู่ครับ
แม่นอยู่
แม่น
เอ้า
ขาดที่ได้ไม่อยากกัน พี่น้องเอ้ยครับ นี่ครับ ปิจิ ปิจิปิจิ ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้
เอา
ไอ้ดิน
ตัวงามพอดีครับ
ท่านได้หลายตัวว่าสีดีดีกว่าคุดตัวสิปะ
ไม่เห็นเลยว่า มันลงน้ำอยู่
จะลงอยู่ด้วย
ไม่เอ่ย
ครับพี่ ก็มาที่นี่เลย เนาะ
อยู่บนนี้
คืออยู่ถูกคือจังมาใหม่ ไปไอ้นี่นี่ นี่นี่นี่ คือตัวนี้บ่ ทำละ
อ๋อ
นี่ครับ
ตัวปลูกกับมันอยู่ดิ
โอ้ยมันแล้วก็คือบางตัวก็ไปดินเฮงมัน เพราะว่าพุ่งไหล
มันคือตัวมันคือเลย
มา เอาบรรยากาศนั่นแม่แท้ไอ้ดินน่ะ เอาไป
การของตัว
เอ๊ะ ครับเห็นแล้วคุณ
ไปจัดการ
อยู่ที่ไหนครับพี่น้องอุ้ยตัวนี้ที่แม่นไปแล้วนี่ น้องมึงนี่ มีน้ำรถตั้งแต่ครับสองขวย
ตัวบักใหญ่เลยครับ
ก็ขั้นตัวนี้ ท่านบ่มีก็จะสิว่าจะได้คำพร ยังมีน้ำ คือหูตัวแล้วท่านแม่นอยู่ในน้ำ
มันเป็นตัวดาวอีกวะ
เอาบ่ตัวแล้วขึ้นมาแล้ว
ใช่
อะไรดิ ครับคุณพี่น้องบ้า
เออตัวใหญ่แท้
ครับนะ
ใส่
นี่ไว้หนึ่ง ไหลหูครับแต่ว่าจะผีเส้นเลย โอ้ยนี่อยู่
แม่นี่หว่า
นี่แหละนี่แหละลงไปแล้วครับมัน
รีแลดรีแลดเลย ตอนนี้กระปูกำลังรีแลดลงไปแล้วครับ
<laughs> แม่นี่เลย แม่น พี่น้อง ว่าตัวแม่ดิงาม งามครับงามเนี่ย มันแม่นบนหูนี่ บ่มีหุ่นแสดงว่ามีเท่านั้นละ เห็นทายจะสิบอลงอโค้งนะครับ ใส่อิ๋วว้าย ให้สิตัวใหญ่กว่ากัน จ๊ะพี่น้อง ป๊าดอ้าวมันกับปูตายบ่คือบ่ดี อ้าวอ้าว อ้าวตายดีบ่ อ้าว โอ้ย
เอ๊ะ ไป
ปูตายโอ้ย
หันมากันนะ
พี่น้อง
ดมมากันนะ
โอ้ย
บ้าตัวเด็กกับปูตาย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย มันบ่ไทย
นั่นเห็นเลยครับ
โอ้ย บาโถจังเป็นที สมพ่อกับปูเป็นหยังคือบ่ไตบ่กัน <laughs> ก็อุกไปหนาพี่น้องฮะ
มันออกกิน
ได้บ่ครับมึง
บ่
เอา ของปลอมบ่
ของปลอม
อ้าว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 คือว่ามี อ้าว
ตัวดาว
ให้ดอก
ตัวดาว
คือมันพอ เป็นตะกวงเฮ้ยบ่มีหยัง เสียงดังนี่
โอ้ย
เฮ้ย บ้าครับบ้าโอ้ย
ดี
ได้ครับ
ไม่ดี
บ้านงามเนาะ
ตัวแม่พอดีค่ำเลยครับ น้ำสิบโมง นี่ครับ
เมียเพิ่นอาจจะมาบอกบ่าวครับมันว่า คันเทียด กับปูดองแล้วไปนอก นอกกันแข็งไปจะคืนนึงกันเด้อนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับอีแม่ครับมีความหูอย่างดีๆก็ บอกบ่าวว่าน้ำแน่ครับ พี่น้องมึง หามันก็ แยงเงาแยงเงา นี่ก็มีนะเนาะ บ่พอบ่เล็กตัว อยู่พอเตะกับปูตายมาหั่นบ่ บ่พอเลยครับพี่น้อง ไปครับโอ้ยพอแล้วพอแล้วไปครับพี่น้องนี่ครับนะ ครับพอดีครับ นะป้าดตัวงามครับ ไป ดิน
ว่าเป็นกระปูเห็นใบไม้
โอ้โอ้ยตาลิงตาลายแล้ว ว่าเป็นตาคนบ่เป็นตัวตาลิงตาลายเว้ย
ลิงตาลาย
โอ้ตายตายตาย ถอย
น้ำแห้งนี่แห้งสิหลาย
ใก ล้ที่มน ในละเตือน ถ้าน้ำแห้งน้อยดินน่าสิหลายเนาะ
น้ำแห้งนี่แห้งโคตรหลาย
หัวลำอวยคักบ่
หัวลม
ขับหอยขมก็มีครับพี่น้อง ป๊าบมาหลายไทยดิน หอยขม ป๊าดล่ะครับหน่วยงามครับ โอ้ย พอแนวไหนก็เอาครับพี่น้องป๊าดมีแต่หน่วยไอ้ดินเอาไว้นะครับ อ่ะ ป๊าดล่ะ ว้ายพี่น้อง มึงล่ะ ครับหอยขมงามงาม ดิ
แม่น
หูปูแต่ว่ามีปูบ่ล่ะ
มีไปจ้ะ ยกอย่างเดียว
ใช่ดิปูเคยโจกเคยเจ๊ก
นี่ รุ่นนี้ต้องได้ นั่น
ตัวงามพอเลยใครแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญการโจกมานำ แต่กี้ดินแล้วเคยครับแมคโครครับพี่น้อง
มันจบบ่
เมียน ได้บ่ครับ
ผมจะว่ามันขี่ได้บ่มีบ่ฮู้ ไม่เคย
ครับควายนี่ควายปิดน่าสิคือเยอะแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใด โอ้ยโอ้มาเข้าตาที่เราดินกันดิ เอาพอแล้วต้นตัวบิดเลย ครับ ครับนี่ล่ะ ตัวบ่ใหญ่ดอกพอดี
สวัสดีครับ บ่มีบ่
อำสลาลงฟ้าไกลโอ้ยละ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  ละ อย่าไปบ่ ครับพี่น้อง ครับพอแล้วต้น นะ อุ้ย ป๊าดเฮ้ยขมมาตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยดิ
ฮะ
ไม่ขมเลยตัวใหญ่เลย ครับเห็นยังเก่าไปน้ำเบิดครับพี่น้อง ครับล่ะ
เออ
ขมเลยตัวใหญ่เลย
โอ้ย
อีหยังเนาะบัดนี้
กัด คู่ขา
มา ยินเสียงห้องแว่วๆ โอ้ย
เออ โอ้ยกระปูด้วยนี่
อย่าแสดงนะ
แสดงเลยบ่
มาเอากากเอาเด็ก โอ้ยครับพี่น้องเบิ่งนี่ความตั้งใจของไอ้ดินครับ
มันสุดแขนเลยได้ครับพี่น้อง
ไอ้สูกด่างลงอีกกี่บ่
มันสุกบ่ได้แล้ว หมาจะว่าขึ้นนั่นขึ้นมา
เบิ่ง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  สู่มือหมอบ่ ได้หรือพ่อ
ได้แล้ว
สู่มือหมอบ่ ใต้ดิน
โอ้น่ะ
ป๊าดครับเฮ้ย
โอ้ย
ป๊าด ทุ่มทุนสร้างอย่างนะครับ สำคัญนี่จักสิคุ้มค่าแฟบค่าผงบ่บุ
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
ให้ละสิว่าเมตตา นี่ครับ เส้นทางทุลักทุเลพี่น้อง ป๊าดครับ โขกน้ำ
โอ้ย นี่มีหยังดำๆอยู่ตรงกลาง
ว่าขี้ข่วย เฮ้ย บ่เห็นเลย บ่เห็น อุ้ยหน่วยใหญ่ครับพี่
เอาว่าหั่นที่หาหน่วย
นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องดูนะ อุ้ย ที่ได้อ้อมมีดีบ่จ้ะ
นี่กระปูตัวนึงนี่
ใส่ใส่ ใส่
โอ้ย
มันเป็นหูคน คนกันนะครับ
คนหา
พระเจ้าก็อยากที่เป็นมันอยากที่เฮา
จูบ
โอ้โห โอ้โห ที่หายใจได้ออกบ่ ออกบ่
จูบ
ครับพี่น้อง นี่ไง กลับเลย อ้าว โอ้ย มาตัวละวันมาขวายดำๆ ในบอกบ่บน โอ้ย ในบอกบ่บนพี่น้อง โอ้ย ในบ่บน นี่หอยเห็น นี่เงาไว้นะครับพี่น้อง ไหนยังก็เอา ครับ นี่พี่น้อง หอยหนึ่งครับ แต่ว่าพุ่น นี่หอยเพิ่นครับ จักมันหอยออกคือหอยเขาเด้อครับ เนี่ยแต่มึงครับ เหลือเปิดเสือ นี่เลย แล้วคันมาเพิ่นที่ออกคือที่เขาเด้อ
ก็ได้กินได้ เอาหมด
อ้าว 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 คือออก ออกบ่ อ้าว คือบ่เห็นในดิน เออ โอ้ย ตัว
งามมากเลย
ไอ้ดินกำลังงุ้มหอย ผมนี้เป็นคนชอบหอย
โอ้ย งามงามงาม
งามครับผม บ่ค่อยก็สิได้อ้อมหนึ่งอยู่นะครับพี่
นี่
นี่หยัง
กระปูกระปูบ้าตัว
แม่นบ่
พี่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 
ใส่เอาไปเอาไป
ไปพุ่นเลย
ใส่เหรอ
เอ้า
ปาด พี่น้อง
แล่นว่าหนีดิบ่หัน
ปาดหอยจูบครับพี่น้อง เนาะ หอยจูบก็มีแต่หน่วยงาม ว่าเขาสิงม
ใช่ล่ะ
บ่เกินอยู่ครับ มาไปฮอดใต้ดิน เฮ็ดเอียงวันนี้
กวนแล้ว
นั่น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 
ใช่
นั่นนั่นยังไม่กี่ นั่นนั่นนั่นเอาไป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 นั่นนั่นพี่
ใช่
นี่ได้หรือบ่
ได้หน่อยนึง
เอาเฮ็ดจังได๋มันกับปูนบ่โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับมีบ่มีแล้วหูเปิดเนาะ
โอ้นี่เด้
เอา ได้อยู่บ่ครับแม่นอยู่บ่ คนละตัวบ่
คนละตัวสองตัวเลยพี่น้อง
ว้าไข่อยู่ดิ
หวนเอา
ดีกว่าคุดอยู่ตัวนี้ ฟาดหอยจูบลงทั้งลุมเป็นตะไหลครับ
หลายอยู่ของคุณ
มึงเอาหอยจูบครับพี่น้องมานี่
ไอ้หอยได้ปูครับ
ไปละ เดี๋ยวว่าตัวกับไอ้ดินที่เบิ่งหอยจูบจะข่าวครับ ซ่อนหอยครับพี่น้อง
ซ่อนเนาะ
ครับหอยมีตัวใหญ่ โอ้ยครับ น้องเอ้ย ครับพี่ละ ครับ ครับหน่วยงามครับ ใช่ที่จะขุด2 บาทเท่านั้น
นี่
ป๊าดพี่น้อง
ครับ อ่ะ นี่คือมันบัว
มาตั้งชื่อให้ดิ
ปูเขาก็ขวด
ตัวนี้ดิหูตัวบ่นี่ ตัวนี้หูตัวบ่
ขวดตัวแต่ว่าตัวขวดตัว
โอ้ย โอ้ย ครับเสียงกับเสียง
เลือกแบบนี้
เสียงมันยากครับพี่น้อง เอากันยันหู
ปูหิมห้อง ปูในห้องบ่ค่อยเลือกปานใดดอก
เอากันยันหูตัวบ่จักหูนี่เพราะว่าหูเก่าล่ะ โอ้ตัวดีครับ
นี่นี่ วัดขึ้นข้างบนพุ่นนี่
ว้าย โอ้พญานาคบ่
แต่
เฮ้ยพอแล้วบ่
ใช่ล่ะ
พอบ่
พอแล้ว มันเขาคือเก่า
เอา
โอ้ปูแม่
แม่ทั้งสองตัวบ่
แม่น
โอ้ยหลายเติบตัว นี่ครับ ได้ทั้งปูทั้งหอยครับได้บักหลายครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ ครับติดได้กลับแล้วครับพี่น้อง
ครับโอ้ยหารถละครับยางมาไกลเลย
มันสิ3 โลก็สิพอ <laughs> ก็ได้มวนไหล
แหงพุดแหงมวนไปเรื่อย
นะครับ ผลงานการหาปูครับ หาปูของบ่าวโตกับไอ้ดินครับพี่น้อง ครับก็ได้อยู่ครับ ได้ทั้งหอยทั้งปูครับพี่น้องครับ ครับ ประจำวันที่ 1 ครับ วันที่ 1 พฤศจิกาครับ มื้อหมานครับพี่น้อง มื้อหมานครับ บ่าวโตกับไอ้ดินก็สิได้กลับมาเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ บ่าวโตกับไอ้ดินก็สิได้กลับนะครับ ถือว่าได้พออยากพอกินนะครับ ทั้งบักหอยทั้งปูครับพี่น้อง
หลายเติบพี่น้อง
ผสมปนเปกันไปครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตกับไอ้ดินสิได้กลับเด้อครับพี่น้อง ครับ ก็ขอบุญขอบคุณครับ อีพ่ออีแม่ครับ
ครับ
เอื้อยอ้ายชายหญิงสู่ผู้ทุกคน บ่ว่าสิอยู่ครับ ในประเทศหรือต่างประเทศครับ ที่ให้กำลังแรงอกแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับ ฝากไว้แน่กันแล้วกันครับ บ่าวโตครับ อีสานบ้านเฮาครับ ไอ้ดินห้อยดินอีสานครับ บ่าวบอยแดนอีสานครับ สาวเมฆอีสานพาเลาะครับ ฝากให้อีพ่ออีแม่ครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานพอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับ ขอให้พ่อพี่น้องครับ ขอให้น้องบ่าวอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับ
สวัสดีครับ